ที่นอนยางพาราแท้รุ่น Naturima ผลิตจากน้ำยางแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งแผ่น ที่นอน Naturima มีจุดเด่นในเรื่องของความหนาแน่น Density หนึ่งร้อยสิบ ทำให้นอนหลับสบายยิ่งขึ้น ยางพาราที่เลือกใช้เป็นเกรด A พรีเมียม คุณภาพเทียบได้กับที่นอนราคา หนึ่งแสน บาทขึ้นไป แต่ที่นอนทั่วไปจะใช้เพียงเกรด B หรือ C ที่นอน Naturima ยังมีคุณสมบัติพิเศษ ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ดี ระบายอากาศไม่สะสมความชื้น ป้องกันไรฝุ่นและแบคทีเรียบนที่นอน ทนทานอายุการใช้งานนานกว่า สิบ ปี ที่นอน Naturima สามารถเลือกการหุ้มที่แตกต่างกันได้ถึง สาม แบบ หุ้มผ้าคอตตอนไวเลอร์ หุ้มผ้านอกกันไรฝุ่น และหุ้มหนัง ที่นอน Naturima เราสร้างสรรค์มาอย่างดี เพื่อให้ทุกคืนของคุณได้มีช่วงเวลาพักผ่อนอย่างเต็มที่ นึกถึงที่นอนยางพารา นึกถึง Naturima